สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนอำเภอคลองใหญ่จัดโครงการเด็กและเยาวชนคลองใหญ่ร่วมใจอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับ นางกิตติยาสายสะอาดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดเปิดกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดตราดภายใต้โครงการเด็กและเยาวชนคลองใหญ่ร่วมใจอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประจำปี 2566 โดยมีคณะสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดและสภาเด็กและเยาวชนอำเภอคลองใหญ่คณะที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวม 80 คนเข้าร่วมที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมครับ นอกจากนี้ยังได้มอบรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติรวมถึงผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนประจำปี 2566 ให้กับนายณัฐวัฒน์อินทเกษรอีกด้วยครับ ทางด้านของนางสาวรัตนาพรพันธ์พิริยะประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดโครงการในวันนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเห็นถึงความสำคัญของปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยการฟื้นฟูแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งทะเลโดยมีการนำผู้เข้าร่วมโครงการร่วมกันทำซังบ้านปลาโดยทีมวิทยากรจากกลุ่มประมงพื้นบ้านสาธิตการทำพร้อมทั้งนำวางลงสู่ชายฝั่งทะเลในพื้นที่ของอำเภอคลองใหญ่แล้วก็หลังจากนั้นร่วมกันเก็บขยะจากทะเลบริเวณแนวกันคลื่นของท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่อีกด้วยครับ